สวัสดีครับวันนี้ก็เอา
ไปดูดิ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับแคทเตอร์ครับวันนี้ก็มาอยู่กับน้อง
สอง
บอสเองวู้ฮู้วันนี้ก็บอลเล่นเก็บเลย โอเคเราต้องรอนะครับ รอเฮ้ยด่านนี้ หายากนิดหน่อยครับ
เฮ้ยไปเบิ้งมุ้ง
ฮะ
ไปเบิ้งมุ้ง
มึงเลยครับ โอเค คีย์บอร์ดมือถือ มันอยู่ไหนกันนะ เราต้องจำให้หมดครับ
ไปพ่อก่อนลูก
จำ แล้วทำไมรอนานอย่างนี้ ของเราสักนิดหน่อย
ไอ้ปลอมตัวเหมือนคนอย่างนี้แหละ ไม่ได้เหมือนคนจริงๆเลยว่ะ
แต่พี่เดินเร็วอย่างนี้
เหมือนคนจริงๆเลยว่ะ
จริงๆแค่เดินเร็ว
จะเดิน
มีโต๊ะมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว เนี่ยตรงท้ายเนี่ยมี น้ำถูกกล่อง น่าจะถูกนะ นี่ไม่มีหรอกเนี่ยหาว่าโซ่เนี่ย แมนเลยอะ ชั้นล่างกันดูนะครับ นี่ก็ไม่มี โอเคครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค มันมีอยู่นะครับ นี่น่าจะ นี่ครับนี่ มีคนสอนนี่นะครับ R R บวกครับ
ส่งเบิดหรอบอกพ่อมีพ่อ
ผมก็บอก
เฮ้ยเราทะลุหน้าต่างได้
ด้านหลัง ขอโทษ ถ้าพี่อยากเข้าไป คือของงาน อ๋อของทำงานคือห้อง ไม่มีอะไร
เฮ้ย
โอเคตก
นึกว่าจะมาส่งก่อน
เข้าไปได้เอา เฮ้ยฉันทำไมฉันขึ้นบันไดไม่ได้
ว่าพ่อส่งคนเดียว
อีก45 วิ โอเคเราก็ต้องรอ
ขึ้นลิฟต์ดีกว่า ลงลิฟต์ไปชั้นล่างอ่ะ ลงลิฟต์ไปได้เหรอ มา
พี่ขึ้นลิฟต์พี่ขึ้นลิฟต์ละ
โอ้ ขึ้นลิฟต์
โทรศัพท์พ่อ
แท้
เอาละเอาทำไมมันรวบไปเราต้องลงลิฟต์เหมือนเดิมแล้ว โอเค ท่านผู้ชม
โทรศัพท์ตาอยู่ในห้องเราอ่ะ
คนเดียวน่าจะเหลือคนเดียวครับ เอาเฮ้ย ตายแล้ว แปลว่า
รู้สึกเหมือนว่าเราตัวใหญ่กว่าคนอื่นอยู่อ่ะ
ไม่นะครับ
เนี่ย
เวลาโพส ที่ก็แอบชนะนะครับชนะครับ
เฮ้ยมาแล้ว
ในเกมเฮ้ยตอนนี้
มัน
เสียเอ้ยตอนนี้ง่ายอยู่ครับมั้ง จำให้หมด ทีมตามหาครับ จำก่อนครับจำ
ไอ้ถังอ่ะ
พี่จำ
เอาโทรศัพท์มายัง
ของแบบนี้มันเยอะจังเนี่ย
ถุงพลาสติกอ่ะ ถุงพลาสติก
เฮ้ยเราคงจำไม่หมดหรอกมั้งเนี่ย โอเค ถังตรงนี้ถังหนึ่ง ตรงนี้สามอันนี่อันหนึ่ง แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง ก็จะมีสองอันโอเค มาตรงนี้อันนี้อันนี้
แต่แบบนี้มันนานหมด อยู่ได้โดน
จำมาครับจำ เฮ้ยมาแล้วครับจำไม่ไหวแล้วครับ นะครับก็คือไหนเนี่ย โอ้ยตรงนี้ มีสองอันมีแล้วโอ้จริง เฮ้ยนี่ไง มีแล้ว ไม่ก็
เฮ้ยอันนี้ลี
มีครบอันนี้ก็มีครบพี่จำได้ นี่ก็ครบ นี่ก็โอเค
ไอ้ถัง
อันนี้พี่จำได้ ว่าบ่มีอันนี้ แล้วก็นี่ไม่ใช่ ต้องเคย พี่ไม่เคยเห็นเลย
ไอ้กระดูกไม่ใช่ โครงกระดูกไม่ใช่
มันเราไปหาหัวใจเราต้องไปหาหัวใจ หาหัวใจก่อน หัวใจอยู่ไหนวะเนี่ย ไง ตายเฉยเลย
ต่อยทีเดียวตายอ่ะ ไป
โอ้ครับครับ โอเค
โอเคครับ โอเค
แล้วของ
นั่งไหนก็ไม่ได้เว้ย
เฮ้ยรอสักครู่นะครับผมจะไม่ขยับโทรศัพท์สักที
ทำนี่ เพราะว่าจะไม่ยิน รักคอม แต่ ถ้าพี่จะดูกับอ้ายจะดูเหรอเขาเป็นโทรศัพท์พี่
โอเค
โทรศัพท์เอง
นะครับท่านผู้ชม
ตกเกมลาเหรอ
นะครับ ครับ นี่ครับ มันต้องเป็นอย่างนี้เลยอันนี้ไม่เคยมีครับ โอเค โอ้ยจริงด้วยพวกนี่อะไรอ่ะ โอเค
ไอ้เผ็ดไหม
อันเป็นของไอ้ปะเนี่ยที่ตรง
เผ็ดไหม
คุณคุณ
แบบนะ
มันเปลี่ยนเอาไว้ขาคน ตรงนี้
ไอ้มาตัก
นี่มาอีก
ดูด
นี่มา นี่บอกจะดูบอก
พลังพี่หมด
เอาปวดวะทำไมไม่ใช่
ไอ้จำสิ่งทุกอย่างได้ไหม ตัก ไม่มันก็ตักเอง โอ้ย ลง
อืม
1 3 2 4 5 6 7 8 9 10
อืม
เราเป็น เฮ้ย
ไอ้กินหมดแล้วเหรอ เนี่ยดู กินหมดละ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเห็นแก
อืม
เดี๋ยวไม่มีใครเห็นเราเราอยู่ตรงนั้นด้วย ไม่มีใครเห็นเราอ่ะด้วย
โอเค เกมเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเมื่อกี้ผมเริ่ม ไหนครับ นี่ ของน้ำอ่ะ อะไรหิวมากเลยอ่ะ
ไม่กินยังไม่กินหมดเลยกินไม่หมดเลย อืมกินได้
โอ้ย
ไม่กินล่ะ กินบ้ากันล่ะกินแล้วก็แย่
เอาเสียบท่านแล้ววะ
อร่อยพี่มีน้ำกดใจด้วย
เสียบไป
มันกดแค่นมเนี่ยไอ้เรื่องเวลามันดูดมากๆแบบมันดูดอย่างนี้ไว้หน่อยเบิ้งมันดูดอย่างเงี้ยเนาะเบิ้ง
บอกเขียนมาถามแล้วถาม
อืม
ที่รถ
โอเค
บ้าของดูดก็จะกี้ดูดองโดนเนี่ย นี่
โอเค
คนบ้าไอ้แบงมันดูดเนี่ย
ไปเกี่ยว
เนี่ยไอ้แบงมันดูดเนี่ยสมมติอันนี้คือเส้นน้ำมันดู
จำได้หมดเลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ลากต้นไปอีก
ผมบ้า
ยังสายเดียวอ่ะยัง
มาพี่ออฟอ่ะ
ก็ยังที่อัน
แม่เบียงต้องไปเรียกมันว่าพี่ด้วย
ทั้งที่กองพี่
หืม
อัน
จำได้หมดแล้ว ไม่มีใครเลย
เพื่อที่เขาจะของที่หายอ่ะ
อะไร จำได้หมดครับ มันเก่าเด๊ะๆเลยครับ นี่สองตัวครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม
กินเขาไอ้แบ้งกินข้าวนมแล้วก็อีบเขา
ขึ้นชั้นบนต่อเลย เห็นไหม นี่ครับลิฟต์
เดี๋ยวเนี่ย
ไป
โอ้
ลงล่างครับโอเคเดี๋ยวขึ้นชั้นบนใช่ไหม
มันไปเลย
ไปซักซอง
มันไปเลยมาก่อน
โอ้ย สุดก็ไม่มีอ่ะมีแต่ชั้นเดียวโอเคไปละ โอเค เนี่ย นี่คือเกมเมอร์ตอนนี้ มันมาสิ ก็จะ นี่ครับ ตรงนี้
ก็กินล่ะ
เธอก็จะสด โอเค จานเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เอ๊ะ เหมือน ที่สแตกแม่งเอ้ย เฮ้ย
กินเหลือนิดหน่อยเลย ไอ้ซอมบี้เหรอ
ปลายซอมบี้
โอ้โห มีตังค์โคตรเยอะอะ มีตังค์เป็นล้านเลยอะ มีตังค์อยู่สองคนเลย เดี๋ยวเบียร์ไม่กินละ กินเลย ของคนกินแต่ขนมอ่ะ
ไปเลย
มึงกินไหม
อะไร
มึงกินไม่หมด
โอเคครับ
กินให้หมดเลยน้องแบงค์ไหน
จบคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ